สวัสดีค่ะ Magic Tailor นะคะ วันนี้มาดูกันว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร อันนี้เป็นสำรับใหม่นะคะ พี่ไพ่มีข้อความอะไรที่จะแนะนำให้กับคุณที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของเก๋ในวันนี้นะคะ พี่ไพ่มีอะไรอยากแนะนำให้กับคุณบ้างเอ่ย Clarity Clarity in my birthright อืม Relax I receive all blessing ไพ่บอกว่าให้ไปอาบน้ำ วิ Desires Desires I offer all longing to you ไพ่เขาก็จะดูลีลานิดนึงนะ อย่าไปโฟกัสเยอะ อ่า อันนี้คือไพ่ใต้สำรับคือ Strength อะไรเนี่ย I I lean on you คืออหย่างไรนี่ นี่ยังไม่ได้แปลเลยอะไพ่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ใต้สำรับคือ Strength อ่า เดี๋ยวนะ ต้องแปลแล้วแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำ เหมือนกับว่า แป๊บหนึ่งนะนะคะ ขอแปลก่อน จะไปทิศทาง ค่ะ หลังจากที่ไปแปลไพ่มาแล้ว <laughs> ก็ได้ความว่าไพ่ คือไพ่สำรับเนี้ย เออเขาชื่ออะไรนะ Divine Divine Be Love ก็คือแปลง่ายๆว่า พลังความรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม หรือว่า คุณเนี่ย เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าแปลเข้าข้างตัวเอง ซึ่งเก๋ก็จะแปลเข้าข้างตัวเอง เพราะว่าก็นั่นแหละ อะไรที่ดีก็จะรับต้องรับไว้กับตัวเนาะ อ่ะ ใบแรกเลย ไพ่ใบแรกเนี่ย หมายถึงความชัดเจน clarity clarity is my birthright ก็คือความชัดเจนใน ในสิ่งที่เป็นคุณ ใน ในสิ่งที่เป็น ความสว่างของคุณ มันเหมือนกับมันเป็นความชัดเจนในทุกๆอย่าง คือการจดจำตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ เอ่อ ไพ่ใบนี้เป็นการถ้าหากมีใครที่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตั้งจิตอธิษฐาน ในแง่ของจิตวิญญาณเราก็คือการที่เราจะขอให้เราเนี่ยได้ค้นพบ ค้นพบตัวเอง ค้นพบความเป็นคุณที่แท้จริง หรือการรวมเป็นหนึ่งกับ Higher Self ก็คือไพ่ใบนี้ คือการที่เราหลอมรวมตัวตนเป็นหนึ่งกับ Higher Self ตัวตนที่ดีที่สุดของเรา ตัวตนขั้นสูงของเรา นั่นหมายความว่ามันจะเมื่อไหร่ที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับ Higher Self การบรรลุเป็นหนึ่งเดียวกันกับ Higher Self คือ คือ Clarity ก็คือความชัดเจนที่สุด มันเป็นความแท้จริงอ่ะ อ่า อ่า สิ่งที่ ที่เรา ที่ สิ่งที่ปลอมที่มันหลุดจากตัวเรา แล้วเราก้าวไปสู่ ความเป็น Higher Self คือ การที่คุณไปสู่ตัวตนที่สูงของคุณ ตัวตนแท้จริงของคุณนั่นคือทุกอย่างมันจะเคลียร์มากที่มากที่สุดแล้ว สิ่งที่ปลอมจะออกไปจากชีวิตคุณ เอ่อ เก๋มองว่าไพ่ใบนี้ จริงๆไม่ได้อยากจะเปิดแนวจิตวิญญาณ <laughs> แต่ออกมายังไงก็ไม่รู้ว่าเออ ก็คือเหมือนไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่การเชื่อมต่ออันเป็น ดี วาย ก็คือ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจาก Higher Self ของคุณ ครูครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเพื่อก้าวเข้าไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เคลียร์ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งปลอมที่มันเกาะเกี่ยวคุณอยู่ เคลียร์ให้หลุดออกไป เพื่อที่จะเป็นตัวคุณที่แท้จริง ที่เป็นหนึ่งกับ Higher Self นี่คือไพ่ใบเนี้ยกำลังจะบอกแบบนั้น มันจะเป็นความสว่างที่แท้จริงภายในตัวของคุณที่กำลังเผยออกมา คือมันอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันเหมือนกับ คุณจะได้รับพรนี้ จะได้เข้าถึงภูมิปัญญาที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่มิติไหน ภพชาติไหน ความสว่างที่แท้จริงของคุณ และความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของคุณน่ะ อ่า ก็คือไพ่ใบนี้กำลังจะบอก แล้วก็ไพ่ใบที่สองคือ relax คือความผ่อนคลาย เอ่อ ฉันได้รับ all blessing ก็คือพรทุกประการ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่เหมือนเป็นไพ่ฮีลเลยอะ คือ คือบ่งบอกว่าถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้ การ การที่คุณกำลังเดินเพื่อ เพื่อเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง มันจะผ่าน มันจะต้องผ่านการ การกระเทาะ การ เอ่อ การมีบททดสอบต่างๆ อุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหรืออะไรใดๆในชีวิตเนี่ย มันย่อมต้องเกิดความเครียด เกิดความมีบ้างที่ท้อแท้ มีบ้างที่เครียด มีบ้างที่มันตึงไปหมดทุกอย่างเนี่ย ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า เอ่อ ให้คุณเนี่ย รู้สึกเหมือนได้รับพรอันนี้คือ relax การ relax ของเราเนี่ย คือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณเนี่ย relax บ้าง คือการหาเวลาที่จะผ่อนคลาย ซึ่งเปรียบเสมือนการได้รับพร เอ่อ เก๋มองว่าถ้าคุณได้ ได้มีช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลาย นั่นคือการได้รับพรจาก จาก เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการที่คุณสามารถที่จะจัดสรรเวลาหาเวลาให้กับตัวเองได้ นั่นคือ การได้รับการเปิดทาง อันเนี้ยคือเป็นมุมมองของเก๋นะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ เมื่อไหร่ที่คุณได้รับการผ่อนคลายอย่างเต็มที่ นอนหลับสนิท อ่ะ อันเนี้ยก็คือเป็น คือ คือใครที่นอนไม่หลับมันก็คือเหมือน เหมือน ชีวิตมันไม่ได้ มันไม่ได้ผ่อนคลาย มันไม่มีความ มันไม่มีความสุขอะ นอน นอนหลับไม่สนิทอย่างเงี้ย คิดมากกังวลเครียด แต่เมื่อไหร่ที่คุณรีแลกซ์ได้ อย่างที่เก๋พูดไปเมื่อกี้คือ อะไรนะ คำพูดแบบกินอิ่มนอนหลับ หรือว่า มีช่วงเวลาที่รีแลกซ์ นอนหลับสนิทเนี่ย มัน มันเหมือนคนเราได้รับพรน่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยก็สำหรับตัวเก๋ก็มันก็เคย เคยเกิดเหตุที่แบบว่า เออ มันนอนแล้วมันนอนไม่หลับอ่ะ มันเป็นสุดยอดความทรมานที่เราอยากนอนแต่ มันดันไม่หลับ แล้วก็คือตื่นทั้งคืน ด้วยความกังวลในบางเรื่องของเราเนี่ย มันจะรู้สึกได้ถึงไพ่ใบนี้เลยว่า เวลาที่คุณรีแลกซ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเหมือนประหนึ่งว่าคุณได้รับพรจริงๆ แล้วก็ ไพ่บอกว่าให้ มันเหมือนจะว่าไพ่แนะนำก็ได้ ถ้าสำหรับบาง บางท่านที่มาชมคลิปแล้วนอนไม่ค่อยหลับนะ มันเหมือนกับ เอ่อ คุณอาจจะ มี มีบางอย่างที่ตึงเครียดหรืออะไรเนี่ย ให้หาเวลารีแลกซ์ หรือแม้กระทั่งบางท่านน่ะจะ เป็นนัยยะของไพ่ใบนี้ก็คือ คุณกำลังคิดที่จะ ที่จะรีแลกซ์ตัวเองก็ได้ ไปเที่ยว พักผ่อน ผ่อนคลายตัวเองลงจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ที่ที่มันอาจจะพาให้คุณเครียดเนี่ย แล้วมันก็คือเป็นไพ่อย่างหนึ่งที่ อ่า ถ้าคุณยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวเนี่ย ก็คือเป็นไพ่แนะนำ ว่า มันไม่ได้เรื่องเที่ยวอย่างเดียวหรอก มันเหมือนกับว่าให้คุณรีแลกซ์อยู่กับผ่อนคลายอยู่กับตัวเองอะ เช่นในรูปนี้คือการอาบน้ำ อาบ เอ่อ ลงแช่ในอ่างน้ำ น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ ของประเทศญี่ปุ่นเนาะ ก็คือแบบว่าเป็นอ่างน้ำแล้วก็ ลงไปแช่น้ำอุ่นอย่างเงี้ยก็ได้ เออ หรือไม่งั้นก็คือการอาบน้ำอุ่น คืออาบน้ำเนี่ยแหละ อาบน้ำอุ่น ให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ย คือจะทำวิธีไหนก็ได้ให้คุณรีแลกซ์ มากขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้ เอ่อ บอกถึงแรงปรารถนา คือไม่ต้องซูมใกล้เนาะ <laughs> งานอาร์ตนิดนึง เอ่อ desire desires ก็คือความปรารถนา มันเหมือนกับ การส่งความปรารถนาอะไรบางอย่าง มันเหมือน มันเหมือนกับว่าไพ่กำลังมาบอกว่าในสิ่งที่ เอ่อ คุณอาจจะมีการ ถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกว่าเส้นทางการตื่นรู้หรือเราพูดถึงเรื่องทางจิตวิญญาณเนี่ย มัน มันอาจจะเป็นการที่เรา เราจะต้องฝ่าด่านบททดสอบต่างๆ คุณอาจจะต้อง คุณอาจจะมีบททดสอบต่างๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วจะต้อง เอ่อ ฝ่าแต่ละด่านบททดสอบเนี่ย ไปให้ได้ หรือมีความปรารถนาในเรื่องที่จะสำเร็จในการตื่นรู้ในแต่ละเรื่องที่ ที่โดนบททดสอบอยู่เนี่ย แล้วมันทำให้ ให้รู้สึกว่ามัน มันตึงเครียดเกินไป หรือแม้กระทั่งการเลื่อนระดับในการตื่นรู้ของคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่ามันจะ มันจำเป็นจะต้องมีการรีแลกซ์ คือใบเนี้ยเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะได้รับพรที่จะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกเป็นนัยยะว่าท่านกำลังให้คุณได้รับการรีแลกซ์ หรือสถานการณ์แห่งบททดสอบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการก้าวเดินเพื่อเข้าหาตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือความปรารถนาบางอย่างของคุณในเส้นทางตื่นรู้เนี่ย มันผ่อนคลายลงก็ได้ อันเนี้ยคือเป็น เป็นไปได้หมด หรือถ้าเรามองใน ในโลกปัจจุบัน ใน ใน ในโลกที่เราอยู่เนี่ย การที่คุณอาจจะเคร่งเครียดเกินไปใน ในความปรารถนาบางอย่าง เช่น เอ่อ เราความปรารถนาก็คือความอยากที่จะให้ชีวิตเราดีขึ้น มั่นคงขึ้น หรือแม้กระทั่งการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างในชีวิต ถ้าอันนี้ไม่ได้แปลถึงเรื่องทางจิตวิญญาณทางการตื่นรู้เนี่ย เขาก็หมายถึงการเหมือนกับการเคลียร์ตัวเองในบาง บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องภารกิจต่างๆใดๆในชีวิตธุระปะปังอะไรจิปาถะที่มันวิ่งเข้ามา แล้วคุณต้องเคลียร์ต้อง ต้อง เอ่อ จัดการน่ะ เคลียร์เนี่ยก็เหมือนกับจัดการในสิ่งต่างให้มันลงตัว แล้วมันทำให้เกิดความเครียดเนี่ย ก็คือถึงเวลาที่จะต้อง เอ่อ รีแลกซ์บ้าง หรือแม้กระทั่งบ่งบอกว่าสถานการณ์ตรงเนี้ย ที่มันอาจจะทำให้เครียดเนี่ย เพราะว่ามองว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ย เขามีนัยยะของความสเตรงอยู่ คือ เอ่อ คำพูดตรงเนี้ยเขาหมายถึง ฉันพึ่งพา ฉันพึ่งพาคุณเนี่ย คือ คือมันเหมือนกับว่าบ่งบอกว่า เอ่อ บางท่าน ความสเตรง ที่ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับคุณ คุณต้องต่อสู้อย่างเข้มแข็งกับ หลายๆเรื่อง อย่าง อย่างเสือตัวเนี้ย คือความเป็นเสือเนาะ ก็ ก็คือต้องดูแลทั้งฝูง ต้อง ออกหากิน ทุกอย่าง แล้วถ้าเป็นจ่าฝูงอีก ก็ภาระหน้าที่ การที่จะต้องอยู่ใน ในถ้ำที่สวยงามมันก็คือภาระหน้าที่อย่างหนึ่ง เหมือนกับว่าคนเราอ่ะ จะต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเองและ คนที่เป็นบริวาร ที่อยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือไพ่ใต้สำรับก็เลยมองว่าความสเตงเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้าได้ แล้วสถานการณ์ที่คุณจะต้องเคลียร์จัดการ ความ ความ ที่เป็น อยากที่จะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตนเองหรือว่าพัฒนาความเป็นอยู่หรือ การนำพา อยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จดี ในหลายๆเรื่องเนี่ย มัน มันอาจจะถึงเวลาที่จะได้รับการผ่อนคลายลงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นไปได้ว่า สถานการณ์ที่มันตึงอยู่มันอาจจะดีขึ้น แล้วก็ คุณอาจจะต้องหาเวลาที่จะรีแลกซ์หรือบางท่านบางคน อาจจะได้รับ พรให้คุณผ่อนคลายลงจากเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ความที่ไพ่เนี้ยเขาเป็นไพ่ที่ อย่างที่บอกคือ เหมือนกับ เป็นไพ่ที่ Divine Beloved ก็คือเป็น เป็นที่รักแห่งพระเจ้าแห่งแห่งแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็เลยมองว่าท่าน เอ่อพี่ไพ่ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยก็คือเหมือนการให้พรมากกว่า ถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะไปพักผ่อนรีแลกซ์ ก็น่าจะได้ไปเร็วๆนี้ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนไพ่แนะนำด้วยว่า เอ่อ บางท่านที่มีการคิดอยู่ อาจจะคิดว่าเอออยากจะไปเที่ยวนู่นนี่เนี่ยก็คือเหมือนไพ่มาย้ำเตือนว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องรีแลกซ์แล้วนะ อ่าจากการจัดการ การที่ผลักดันตัวเองเนี่ยความปรารถนามันในในย่านหนึ่งก็คือการ การที่เราผลักดันตัวเองเพื่อที่จะไปสู่จุดที่ดีกว่าเงี้ย มันอาจจะทำให้เหนื่อยหรือว่าเครียด ก็ถึงเวลาที่จะผ่อนคลายลงแล้ว นะคะหรือคุณอาจจะได้รับพรที่ ท่านให้พรที่ ชีวิตจะได้เบาบางลง ได้รับการผ่อนคลายมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น กินอิ่มนอนหลับ สบายขึ้น จากก่อนหน้านี้ก็เป็นได้หรือสบายขึ้นจากณปัจจุบันที่ตึงเครียดอยู่ก็เป็นได้ นะคะก็ขอให้ทุกคน เอ่อ ได้รับช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย มีความสุขมากขึ้น จากพี่ไพ่สำรับนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ